ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไปแล้วก็ยังมี ใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็น สัญญาณ เรียกขวัญ อนุบาล อนุบาลจะรักกัน รักกันมั่น รักกัน นิรันดร ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี
สวัสดีครับ กับผมเด็กชายปวรุษ ขุมทอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสาม วันนี้จะมานำเสนอข่าวเด่นประจำวันนี้ครับ ไบเดนลงนามกฎหมายลดเงินเฟ้อ สู้โลกร้อน พร้อมรีดภาษีบริษัทขนาดใหญ่ ประธานาธิบดีโจไบเดน ผู้นำสหรัฐ ได้ลงนามบังคับใช้กฎหมายการปรับลดเงินเฟ้อ ซึ่งดัดแปลงมาจากร่างกฎหมายกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่มีชื่อว่า Build Back Better ที่ประธานาธิบดีไบเดนและพรรคเดโมแครตได้ริเริ่มขึ้นในปีที่แล้ว กฎหมายการปรับลดเงินเฟ้อครอบคลุมถึงการลงทุนมูลค่า สี่แสนล้านดอลลาร์ เพื่อต่อสู้กับปัญหาโลกร้อน มาตรการต่างๆ ที่จะช่วยให้ประชาชนสามารถซื้อยาตามใบสั่งแพทย์ได้ในราคาที่ถูกลง และการจัดเก็บภาษีขั้นต่ำในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากบริษัทส่วนใหญ่ที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี ซึ่งกฎหมายฉบับนี้จะช่วยสร้างรายได้ให้กับสหได้กับรัฐบาลสหรัฐเกือบ สามแสนล้านดอลลาร์ ภายในระยะเวลา สิบ ปี ประธานาธิบดีไบเดนแถลงที่ทำเนียบขาวว่า นี่เป็นกฎหมายครั้งประวัติศาสตร์ที่จะช่วยลดค่าครองชีพให้กับครอบครัวชาวอเมริกัน อีกทั้งจะช่วยให้สหรัฐสามารถรับมือกับวิกฤตโลกร้อน ลดการขาดดุล และท้ายที่สุดแล้วจะผลักดันให้บริษัทขนาดใหญ่ต้องจ่ายภาษีอย่างยุติธรรม ทั้งนี้พรรคเดโมแครตพยายามผลักดันร่างกฎหมายต่างๆ ก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งกลางเทอมในเดือนพฤศจิกายน แต่พรรครีพับลิกันพยายามขัดขวางร่างกฎหมายเหล่านี้ โดยระบุว่าการปรับขึ้นภาษีจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับภาคธุรกิจและพนักงานของสหรัฐ แล้วจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐด้วย กระผมขอจับกระผมขอจบการนำเสนอข่าวเด่นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เอาไมค์ขึ้นเอาไมค์ขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชยานิษฐ์ ขำคม ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับเก้า ภาษาไทยวันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า กะเพรา กะเพรา อ่านว่า กะเพรา ตัวอย่างประ เอ๊ะ <laughs> หมายถึง ชื่อไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง มีกลิ่นฉุน ใช้ปรุงอาหาร ตัวอย่างประโยค เช่น คุณพ่อปลูกกะเพราไว้หลังบ้านหลายต้น สำหรับกิจกรรมภาษาไทยวันละคำ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปขอเชิญพบกับกิจกรรม English on Air ค่ะ สวัสดีค่ะ
Good morning, everyone. My name is Pete Allen. I'm from E P six slash ten.
Good morning, my name is Pimmy.
Good morning, my name is Tung Khao.
Good morning, my name is Prabha.
We are all from grade E P three slash ten.
E P three slash ten.
Today, we are going to talk about food and ingredients.
First, we will go over the vocabulary.
We will also give the definition and example.
Our first word is ingredient. An ingredient is what we use to make food. For example, I prepare the ingredients to make dinner. Ingredient in Thai is วัตถุดิบ
Our second, our second word is sushi. Sushi is a type of food from Japan with many fillings. For example, I like to eat sushi. Sushi in Thai is sushi.
Our third word is hamburger. A hamburger is a type of sandwich with meat, cheese, vegetables on a bun. For example, hamburger are tasty. Hamburger in Thai is hamburger.
Our fourth word is pizza. Pizza is a food from Italy with topping on a flatbread. For example, my favorite food is pizza. Pizza in Thai is pizza.
Our situation is talking about our favorite foods during lunch.
What's your favorite food, Ton Khao?
My favorite food is hamburger because it's tasty. Prafa, what is your favorite food?
My favorite food is pizza. Pimi, what's your favorite food?
My favorite food is sushi because it's yummy.
Prafa, what is your favorite? Wait. Prafa, what ingredients are in pizza?
Pizza has bread, sauce, cheese, meat, and vegetables. How about sushi?
Sushi has rice, seaweed, and raw fish. You can also add wasabi. How about hamburgers?
Hamburger has cheese, beef, vegetables on a bun.
Thank you everyone for listening.
Thank you.
Thank you.
Goodbye. Teacher.
สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงอัญรินทร์สิทธิจันเสน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับห้า ผู้นำเสนอรายการความรู้เพื่อสุขภาพประจำวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่อง เฝ้าระวังโรคมือเท้าปาก ระบาดช่วงหน้าฝน อาการทั่วไปของโรคมือเท้าปาก มีไข้ มีตุ่มน้ำใสบนฝ่ามือ ฝ่าเท้า และลำตัว มีแผลในปาก การรักษาโรคมือเท้าปากในปัจจุบันยังไม่มีการรักษาโดยตรง ทำได้เพียงรักษาไปตามอาการของผู้ป่วยเท่านั้น การป้องกันจากโรคมือเท้าปาก หมั่นรักษาสุขอนามัย ล้างมือก่อน หลังรับประทานอาหาร และหลังขับถ่าย หมั่นดูแลและทำความสะอาดข้าวของเครื่องใช้ ดูแลหลีกเลี่ยงให้เด็กอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท สมิติเวชไชน่าทาวน์ ดอท คอม ความรู้เพื่อสุขภาพที่ได้นำเสนอไปในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สำหรับรายการความรู้เพื่อสุขภาพก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปพบกับรายการอาเซียนศึกษา พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณทัศน์ชิดชอบ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง วันนี้ผมจะมาให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับอาเซียนครับ จุดประสงค์หลักอาเซียน ปฏิญญากรุงเทพ ได้ระบุวัตถุประสงค์สำคัญเจ็ดประการของการจัดตั้งอาเซียนได้แก่ หนึ่ง ส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และการบริหาร สอง ส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงส่วนภูมิภาค สาม เสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ พัฒนาการทางวัฒนธรรมในภูมิภาค สี่ ส่งเสริมให้ประชาชนในอาเซียนมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดี ห้า ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในรูปแบบของการฝึกอบรมและการวิจัย และส่งเสริมการศึกษาด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หก เพิ่มประสิทธิภาพของการเกษตรและอุตสาหกรรมการขยายการค้า ตลอดจนการปรับปรุงการขนส่งและการคมนาคม เจ็ด เสริมสร้างความร่วมมืออาเซียนกับประเทศภายนอก องค์การความร่วมมือแห่งภูมิภาคอื่นๆ และองค์การระหว่างประเทศ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิชชานันท์ ศิระธิตินันท์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับเก้า สำนวนสุภาษิตไทย วันนี้ขอเสนอสุภาษิต พุ่งหอกเข้ารก พุ่งหอกเข้ารก หมายถึงกระทำสิ่งใดแบบลวกๆ โดยไม่คำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้น ตัวอย่างประโยค เด็กๆสมัยนี้ชอบทำอะไรแบบพุ่งหอกเข้ารก พ่อแม่จึงต้องมานั่งเสียใจอยู่อย่างนี้ สำหรับกิจกรรมสำนวนสุภาษิตไทย ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ พบกับรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไปแล้วก็ยังมี ใจสัมพันธ์